กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่รับฟังและรับชม Thi Channel อยู่นะครับ วันนี้ Thi Channel ก็ได้นำพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกพระคาถาหนึ่ง ซึ่งได้ศึกษาแล้วก็ค้นคว้ามาจากตำรา เพื่อมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟัง ทุกท่านได้รับฟังและรับชมกันนะครับ พระคาถานี้ชื่อว่า พระคาถาขุนแผนมหาเสน่ห์ ถ้าเอ่ยชื่อขุนแผน คนไทยทุกคนต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับ เพราะเป็น พระเอกในวรรณคดีไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจ พระคาถานี้ต้องทำความเข้าใจว่าเป็นบทสวดคาถา เมตตามหานิยม และคาถามหาเสน่ห์นี้ ไม่ใช่การทำเสน่ห์ในทางที่ไม่ดีแก่ผู้อื่น แต่เป็นเพียงบทสวดเสริมกำลังใจก่อนพบปะเจรจา เพื่อให้ผู้คนหลงไหลเอ็นดู ซึ่งจริงๆแล้ว หากเราปฏิบัติตนต่อผู้อื่นด้วยความเคารพ ให้เกียรติซึ่งกันและกัน สนทนาด้วยวาจาน่าฟัง ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราก็จะสามารถเป็นที่รักของเพื่อนๆ เจ้านาย และผู้คนรอบข้างได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาคาถาบทใดๆ สำหรับคาถาบทนี้ใช้สำหรับท่องเพื่อเสริมเสน่ห์ ใครเห็นก็หลงไหล เป็นคาถาสั้นๆ มีเพียงหนึ่งประโยคเท่านั้นนะครับ ก่อนที่ท่านจะสวดพระคาถา ขอให้ท่านมีสมาธิ และก็ตั้งจิตให้มั่น ถ้าท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ว่าคาถาไปพร้อมๆกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เอหิมะมะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ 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 เอหิมะมะ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ